นี่ชลธารเคยทำแท้งแล้วเหรอ
คือหมอบอกว่าพี่ชลธารเคยทำแท้งมาแล้วหลายครั้งค่ะ
ชลธาร ชีวิตคู่ของเราสามปี มันไม่มีความหมายสำหรับเธอเลยหรือไง
ลูกอย่าโกรธพ่อเลยนะจ๊ะ แม่จะอธิบายให้เขารู้เอง
ไง รู้สึกหรือยังว่ารสชาติการถูกใส่ร้าย มันเป็นยังไง
วายโย นี่เรื่องทั้งหมดอะเธอเป็นคนวางแผนใช่ไหม
ใช่ ฉันเป็นคนหามาเอง ก็เมื่อสามเดือนที่แล้ว ฉันเป็นคนใส่ยาให้ด้วย แต่ดันกลับเป็นเธออะที่ท้อง ไม่ฉันโกรธได้ยังไง ฮะ
หมายความว่าไงอะ ทำอะไรอะจัดการทำอะไรอะปล่อย